พอวางแล้วแบบเข้าชุดกันเลยนะ ดูดีมากเลย สวย นี่ทำเป็นสไตล์เหมือนคอนโดเลยนะ
จริงๆผมไม่รู้หรอกคอนโดอะไรเนี่ยยังไงแต่คือทำให้เข้าไลฟ์สไตล์เรามากกว่าออกแบบที่มันแบบพักผ่อนจริงๆเพราะตัวเองอะทำงานหนัก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆออดี้กูดีเดียค่ะ คลิปนี้นะคะออดี้พาเพื่อนๆนะมาเที่ยวบ้านของพี่พศค่ะ บ้านของพี่พศเนี่ยอยู่ที่ตำบลแพงพวยอำเภอดำเนินสะดวกนะคะ จังหวัดราชบุรีนี่เองนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสวนมะพร้าวนะคะ ในอาณาจักรของพี่พศนะคะพื้นที่เกือบ 50 ไร่ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะ ไปเจอพี่พศกัน แล้วก็จะขออนุญาตให้พี่พศเนี่ยพาดูชุดวางทีวี แล้วก็ชุดตู้เสื้อผ้าที่ซื้อจาก Good Idea Outlet ไปนะคะ ตามกันมาค่ะ พี่พศอยู่ข้างนอกเนี่ยนะคะ เอาจริงนะ เดินเข้ามาแล้วก็เห็นชั้นวางทีวีแล้วละ โอ้ ดูดีอะ ตกแต่งผนังนะคะด้วย น่าจะเป็นกระเบื้องเนาะ แล้วก็ใช้ชุดวางทีวีของ Good Idea Outlet เรา ดูสิ
มองทะลุไปเห็นได้ข้างหลัง
สวย ใช่ นู่น แอบมองก่อน เรายังไม่เข้า ต้องขอให้พี่พศเขาพาเข้า
แอบเห็นแอบเห็น
นี่ เห็นปะ นี่ห้อง walk in closet นะ ไม่พอ มานี่ นี่ แอบส่องนี่ แอบส่องนี่ ฟับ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 นี่เห็นปะ ดูดีเลยเชียว ฮะ ดูดิ ตอนเช้าอากาศจะดีแค่ไหนชิลมาก ขออนุญาตค่ะ
ครับครับ
พี่พศ
ครับผม
อันนี้คือพี่พศค่ะนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่พี่พศนี่เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะคะ สวนมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมคะพี่เกือบ50
ใช่ครับผม
ไร่ ดูดิและดูแบบบรรยากาศชิลมาก
<laughs>
บ้านตรงเนี้ยที่พี่พศทำขึ้นมา แล้วก็แบบห้องนอน ดูดิมีประตูใหญ่ๆเลยเนาะ โอ้
เพื่อรับวิวรับอากาศตอนเช้า
เห็นไหม โหดีมากอะแจ๋วเลยอะ ก็เดี๋ยวออดี้จะขออนุญาตให้พี่พศเนี่ยพาเดินเข้าไปดูห้อง walk in closet นะ ห้องแต่งตัวของพี่พศแล้วก็ไปดูชั้นวางทีวี
ได้ครับ ครับผม
ขออนุญาตงั้นพี่พศ
ครับเชิญครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นห้องนอนครับผม
นี่ไง แบบแนวโปร่งๆเนาะเป็นแนวโปร่งๆ
ใช่
สบายๆ เน้นสีขาวกับไม้ตัดคล้ายๆแนวญี่ปุ่นเลยนะ
ว้าว และสะอาด
แนวเซนก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือไม่เน้นแบบของอะไรเยอะ เน้นแบบเน้นนอน แล้วก็สบายๆ โปร่งๆ โล่งๆ เนาะ
คือตัวผมเองเป็นโรคภูมิแพ้
อ่ะฮะ
ก็เลยอยู่ที่ห้องเก่าเนี่ยมันรู้สึกว่าร่างกายมันมีปัญหาแหละพอสร้างห้องใหม่ก็เลยอยากจะออกแบบที่มันแบบพักผ่อนจริงๆเพราะตัวเองอะทำงานหนัก
พี่ชอบสีขาวหนูรู้เลยใช่ไหม
มันสะอาดดี
ใช่ไหม
อ่า
ดูโล่งๆ โปร่งๆ ดีเนาะ เดี๋ยวงั้นขออนุญาตอันนี้พาน้องเข้าดู
ครับเชิญครับ
นี่ค่ะ ของพี่พจน์นะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบเข้ามุมเนาะตอนแรกก็ไม่ได้ดีไซน์ว่าจะเข้ามุมใช่แต่ว่ามันมีการติดเสานู่นนี่นั่นใช่ไหมคะพี่แล้วก็ช่างของเราก็แนะนำแก้ไขปัญหาให้เนาะ
ครับ
ช่างก็เข้าใจโจทย์นะคะคือแก้ไขปัญหาให้ได้เลย
แต่ก็ยังมีเหลือที่พื้นที่ใช้สอยอยู่
เอาที่ขอบอนุญาตเปิดประตูนิดหน่อยนะ
ได้ครับ
นี่อ๋อยังนี่ยังใส่ไม่เต็มเลย
เหลือเฟือมากครับ
ตัวเครื่องแป้งตัวนี้นำเสนอมากตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่แบบเพิ่งออกแบบมาพอวางแล้วแบบเข้าชุดกันเลยนะดูดีมากเลยสวย พี่พจน์มาทางนี้ทางนี้ทางนี้อ๋อเอาพี่เข้ามุมเข้ากล้องด้วยตรงนี้โซนตรงนี้ก็คือเป็นโซน walk in closet นะคะเป็นโซนห้องแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่พจน์พาไปที่โซน living room ใช่
ได้ครับเชิญครับ
ดีมากอ่ะตรงนี้นะคะจะเป็นโซน living room นี่ขออนุญาตนั่งเลยแล้วกันนะพี่
เชิญครับผม
ทีวีขนาดกี่นิ้วคะพี่
55 นิ้ว
ชั้นวางทีวีรุ่นนี้นะคะสามารถรองรับทีวีได้65 นิ้วก็วางได้
ครับผม
นี่ทำเป็นสไตล์เหมือนคอนโดเลยนะ
จริงๆผมไม่รู้หรอกคอนโดอะไรเนี่ยยังไงแต่คือทำให้เข้าไลฟ์สไตล์เรามากกว่า อย่างที่วันหยุดดูทีวีไม่นอนก็อาจจะเป็นกระจกใครไปใครมาก็อาจจะได้เห็น
ตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบเป็นโซนรับแขกนู่นนี่นั่นแต่ว่าเขามีเคาน์เตอร์ไง
ครับ
ใช่ป่ะ
เล็กๆน้อยๆ
ใช่เผื่อมีปาร์ตี้
ครับ ได้ครับ
วันเนี้ยมาเที่ยวแล้วก็รู้สึกว่าแบบโหชิลมากเนาะ
ครับ
บ้านแบบน่ารักอะแต่งบ้านเนี่ยเป็นสไตล์ของเราเนี่ยแบบที่เราอยากได้อะใช่เลยงั้นเดี๋ยวเราอะเดินไปพอที่จะขอเก็บภาพสวนโรงงานด้วย
ได้ครับ
เดี๋ยวเอาว่ะยกป่ะ สุดอะ หอม หวาน
เก็บเกี่ยวใหม่
งั้นเดินไปที่บ้านพี่พจน์ดีกว่าเนาะขออนุญาตเดินไปกิน
ได้ครับ
ไปนั่งตรงนั้นเลย
ได้ครับ
ตรงที่บรรยากาศดีๆ อ่ะไป
เฮ้ยชิวกันมากเลยเนี่ย พี่กินเข้าใจน้องทำไมต้องไปนั่งกิน
ทำไมอ่ะ
มันกลัวหกใส่
ไม่เป็นไรมันยังไม่ได้ปูหญ้าเลยเพิ่งจะเสร็จ
พื้นที่นั่งงานจริงอ่ะมันติดเสาเหลี่ยมเสาหน่อยนึงอะไรเงี้ยช่างเราก็เลยแก้ไขแนะนำให้ก็เลยแนะนำเอาแบบเข้ามุมเลย
เหลี่ยมเสา
หากว่าเพื่อนๆนะคะต้องการสอบถามข้อมูลปรึกษาเรื่องเฟอร์นิเจอร์นะคะหรือว่าต้องการสั่งซื้อสินค้านะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ทัก inbox นะคะมาหาออดี้ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ พี่พศก็ทัก inbox เข้ามาคุยกับออดี้เช่นเดียวกันค่ะ นึกถึงเฟอร์นิเจอร์ นึกถึง Good Idea